หลาย
อืม
คนบ่มีอาหารเนาะ
ขาดสารอาหารแล้วบ่บอดให้เจ้าพังให้เจ้าคิดว่า
นี้
เราอยากกินเขาเราก็ไปกินน้ำแทนบ่มีหยังกิน
บ่มีหยังกิน
นั่นเด้
ยาก ยากเขาหันบ่มีของกินแล้ว
ไปกินน้ำ
หาแล้วไปกินน้ำต้มหันนอน
ผัวให้เราเงินสิบพัน
อันนี้ว่าตรง
ผัวเอาเงินให้สิบพัน
ตรงน้ำไว้กิน
แม่
เออ
ไว้กินบ่นี่
น้ำกิน
แล้วเราก็มากันบัดนี้
แต่ก็ได้มากัน
มากัน
ก็เลยมานำผัว
ตรงน้ำไว้กินพี่น้องเอ้ยความตรงน้ำไว้กินทางด้านอันนั่นพี่น้องเนาะแล้วก็เฮือนนี่เป็นเฮือนคนข้างบ้านเฮือนหลังนี้นี่จะเป็นเฮือนของ
ผัวให้เราเงินสิบพัน
อันนี้ว่าตรง
ผัวเอาเงินให้สิบพัน
ตรงน้ำไว้กิน
เออ
ไว้กินบ่นี่
น้ำกิน
แล้วเราก็มากันบัดนี้
แต่ก็ได้มากัน
มากัน
ก็เลยมานำผัว
ตรงน้ำไว้กินพี่น้องเอ้ยความตรงน้ำไว้กินทางด้านอันนั่นพี่น้องเนาะแล้วก็เฮือนนี่เป็นเฮือนคนข้างบ้านเฮือนหลังนี้นี่จะเป็นเฮือนของ
เบิ่งไหน
ปู่ย่าแต่สมัยก่อนพี่น้องเนาะแล้วก็พ่อแม่แล้วน่ะตายแล้วนางนี่พ่อแม่แล้วตายแล้วเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเนาะสบายดีพี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเบิดสุหมองสุบอนพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ยังอยู่เฮือนของน้องหลอยคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะเทินได้เข้ามาก็เลยรีวิวให้หลายๆคลิปเบิ่งแหน่จักหน่อย ลูกแล้วเดี๋ยวนี้นะสองเดือนพี่น้องเนาะกำลังออกไฟน่ะเดือนหนึงก็พอดีสองเดือนบ่เกินสามเดือนดอกพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นบ้านถ้ำพระพี่น้องเนาะเมืองซนเนาะห่างจากอันทางทางดำนะมันก็ทางง่ายอยู่ทีแรกนะแล้วแล้วมันเข้ามาทางนี้มันก็ยากพี่น้องเนาะเข้ามาทางนี้ก็เลยยากแน่นิดนึงคอยบอกเลยว่าเฮือนหลังนี้นี่เป็นเฮือนของพ่อปู่แม่ย่าแต่สมัยก่อนพุ่นนะเลยนั่นพี่น้องเนาะบ่หรือย่างนี่ก็ระวังได้ทั้งที่เป็นเขตลาวเทิงเนาะเขตละอะไรมีหมูครับมียังมีของโบราณอยู่นะคาดนะบ่แม่นคาดเนาะกี่
แม่
ฝนบ่ตกน้ำบ่ลงฝนตกแห้งก็บ่ได้มาเด้ ถ้าบ่มีอันติดขัดเนาะ
นะ
ถ้าฝนตกก็บ่ได้มา
หมู่คู่สัมภาษณ์อยู่เทิงก็เลยบ่ได้ขึ้นพี่น้อง จะให้เบิ่งเฮือนแล้ว ยืมหม้อกับเจ้ามาพี่น้องเนาะ ยืมหม้อกับเจ้ามาเพื่อนะมื้อนี้เฮือนนะก็จะบ่อยากให้ทีมงาน จดจ่ออยู่หลายอย่ามันหัก หันละตัดมาคำเธอละหน่อยเธอหน่อย แถวนี้มันบ่มีแม้แต่ห้านค้าเลยได้พี่น้องเอ้ย เอาน้ำอยู่นี่แหละไปกินน้ำอยู่เฮือนหลังนี้แหละ ไปกินนะ เฮือนหลังนี้ก็เป็นเฮือน ลุงเฮือนป้า หรือว่าเฮือนอ้ายของผัวนะ อันเดียวเนาะ ฮะพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวพอรีสิจะเมื่อยกันจักหน่อยหากินน้ำกินในก่อน แล้วจะจะขึ้นไปสัมภาษณ์เพิ่นอีก อืม อะไรพี่น้อง เอาพี่น้องเนาะบ่าวโอลีสิถามบ่าวจ้อยก่อน สบายดีเด้อบ่าวจ้อย กินน้ำบ่
น้ำ
อ่า สบายดี
สบายดี
เจ้านั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนข่อยสิถามถามเจ้าเนี่ยจักหน่อย ว่าข่อยมาตำหลังเจ้า เอาเป็นอะไรเคสนี่นะไผเนี่ยนำเจ้ามาคือว่า
เลย ข้อยก็เห็นหมู่คน เมืองอาชพรเพิ่นเอาเมียเมืองชน
เพิ่นเมียเมืองชน
แม่นข้อยทักหาเพิ่นเพิ่นก็เลยบอกว่า มารถบ้านทำพระ นะ
เจ้าก็เลยมาบ่
ก็เลยมา มาแล้วก็มาถามคนแถวบ้านนี่แหละ เพิ่นก็เลยบอกแนะนำมานะ อีกทีหนึ่ง
เออ เพิ่นก็เลยแนะนำมา
แม่น
เจ้าก็เลยได้มาบัดนี้เนาะ
ก็เลยได้มาแล้วก็มาเบิ่งสภาพเพื่อนชานก็เป็นแบบคือเห็นนี่แหละ
อืม แล้ว
ฮะ
เจ้าเคยเห็นผัวเพิ่นบ่
กะผัวกะ เห็นเมื่อวานน้อยเดียวเพิ่นพอดีเพิ่น คาเวียกเพิ่นเนี่ยนะเพิ่นแล่นลงมาแต่ไปเอาไม้อยู่น้ำเวียด เวียดพาไปเอาไม้แล้วก็เพิ่นลงมาเอิ้นถามน้อยนึง
ก็อย่างนี้เอาซะเพิ่นค้าเวียก
แม่น
แล้วเพิ่นมาข้าวเดียวแล้วเพิ่นฟ้าวไปน้ำเวียด
แม่นเวียดเอิ้นเพิ่นอยู่ เพราะว่าเป็นลูกน้องเขาหั่นนะ
แต่ว่าเห็นแล้วผัวแล้วเนาะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แสดงว่าผัวแล้วก็บ่ได้ขี้คร้านได้เนาะ
แม่น กับ ลูกมันอยู่
คือว่านั่นแท้คือว่าลำบากแท้บ่จอย
อันนี้ก็ ถือว่าสุดๆอีก ความลำบาก
แต่ เพื่อนก็จะสิฮักได้นี่ เจ้าบ่ซื้อผ้าห่มกับปองกับปลามาให้ลาวาน
แม่น
พอไรเราได้กินเนาะลูกเต้าเนาะ
แม่นพอให้ลูกเราได้กิน
เจ้ามีแต่ว่าให้เรายะเจ้าละย้ำเราว่าให้เราห่มโลด ขออนุญาตเราบ่ห่ม
แม่ บ่เราห่มอยู่เราว่าห่มอยู่แต่ว่า
เอาไว้คืนบ่
แม่น
ว่าคนทุกข์ยากนี่เพิ่นสิแพงเครื่อง
แต่ที่แรกเพิ่นว่าเพิ่นก็สิว่าบ่ห่มข้อยว่าต้องห่ม เพราะว่าซื้อให้แล้วคันว่าเพิ่นบ่ห่มน่ะเทื่อหน้าเพิ่นสิบ่ซื้อให้
เพราะเพิ่นอยากให้ใช้ว่าซั่นซะ
แม่นเพิ่นอยากให้ใช้เราว่าเออห่มคือเสื้อผ้าเราก็เปลี่ยนแต่กี้เรานุ่งแต่ตัวเดียวชุดเดียวเด้ เราบ่ได้มีเสื้อผ้าเด้
อืม
นุ่งจนแบบ เสื้อตั้งได้หั่นแหละบ่มีเสื้อนุ่ง
จนขาดเนาะ
แม่นนอนก็นุ่งตัวนั้น เสื้อเป็นทรงบ่ได้เปลี่ยน
ก็ยัง ก็ยังบ่ได้มีโอกาสถามผัวเราดินตอนนี้น่ะแม่นของเราบ่
บ่จ้อยก็ยังบ่ได้มีโอกาสถามคือกันเพราะว่าก็ยังบ่ได้คุยกับผัวเพิ่นจักเทื่อนะ
เพราะว่าถามน้องเพิ่นนี่น่าจะบ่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 ฮู้เรื่องปานใด
แม่นบ่ฮู้เรื่องเพราะว่า เราบ่ฮู้เรื่องบ่แม่นของของเราเราก็มาอยู่นำผัวซื่อๆนะ
เว้าง่ายๆข้อยสงสัยว่าเราขาดสารอาหารเฮ็ดให้กล้ามเนื้ออ่อนแรง
แม่น
เบิ่งแขนเรานี่ว่าจะทำนิ้วมือนี่
แม่นบ่ซ้ำฮอดแขนลูกพุ่นนะ
แม่น แต่ว่าลูกเราน่ะเออถือว่าสมบูรณ์
แม่นเนาะการซื้อว่าสมบูรณ์แล้วก็
ถือว่าลูกเราน่ะสมบูรณ์นะ
แข็งแรงกว่าแม่ เห็นบ่ละเมื่อยเราอ่อนแออร่อยไปแอ
คือว่าเราลงล่างนี่ลงบ่ได้เลยบ่นี่
ลงได้แต่ว่าขาขึ้นมาในแข้งขาสั่นไว้ทั้งตัวนะ
ต้องให้คันมีผัวให้ผัวโซมนี่ได้เนาะ
แม่น
เพราะว่าเราขึ้นสัมภาษณ์เพิ่นน่ะขึ้นสัมภาษณ์น่ะมันยาก บ่สามารถขึ้นได้หลายคน
แม่นเฮาย้ำว่าเฮือนฮัก
แล้วกินข้าวแต่กับเกลือได้หรอ
แม่นแต่ละมื้อเราต้องกินข้าวกับเกลือบ่ได้มีกินหยังสักอย่าง ถาม
เพราะว่าอันนี้ก็บ่แม่นว่าเราบ่อยากซื้อนั่นนี่มาให้เรากินเนาะ
เฮาก็ยัน
เรากิน กินบ่ได้
แม่นเฮาซื้อมาก็ยันเพิ่นกินเพิ่นกินบ่ได้มันสิ อันนั้นอีก
ผิดกรรม
เฮายันว่าพิษอย่างชั้นอย่างซี่ หั้นนะก็เลยแบบ บ่ได้ซื้อหยัง เนาะ กลับมา
เป็นเทื่อที่เท่าไรจะมาเทื่อที่สามบ่
เทื่อที่สามมื้อนี้แหละเทื่อที่สาม อี พี ที่สามแหละ ที่เข้ามาหาน้องเพิ่นนะ
แต่ว่าเสียดายอยู่นี่มันบ่มีสัญญาณเนาะ
ก็ แม่น
มีสัญญาณพี่น้อง
สัญญาณบ่ค่อยมี
นอนนอนเอ้า
มันก็ห่างไกลตัวเมืองแน่น้อยนึง
ก็ ค่อยจะไปถ่ายเอาเฮือนเราก็เด้อ
โดยโดยโดย
รีวิวเฮือนแล้วเฮือนไผนี่จะได้ถามเนาะ
อันนี้เป็นเฮือนลุงแล้ว
เฮือนป้าเฮือนลุง
แม่น
ค่อยเพราะว่าข้อยจำค่อยจับใจความได้เฮือนหลังนั้นน่ะเป็นเฮือนปู่ย่าแต่หึง
แม่นเฮือนเก่าแบบเฮือนแต่กี้เฮือนมูลเฮือนมังนะ
อ่า
ประมาณนั้น อันนี้แปลว่าเอ้ยน้องมีแต่ก็แยกกันออกอะนะ
อืม ผัวเรายังบ่ฮู้ว่าผัวเราเคยมีเมียมาก่อนมีลูกมีเต้าหรือบ่นี่ยังบ่ฮู้ได้
ยังบ่ฮู้คือกัน
บ่เจอ แล้วเฮือน พี่น้องเราพ่อแม่ทั้งนั้น มันแตกสลายเนาะ
โดย
แตกสลาย นี่แหละพี่น้อง อ่าเดี๋ยวๆ เฮือนแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวลีสิถ่ายรูปเอาเฮือนเรา ก่อนพี่น้อง อืม หนักกว่าตู้ก้อนลายอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย อืม เอาพี่น้องเดี๋ยวเราจะขึ้นไปตั้งกล้องน้ำเพิ่นก่อน สิป้าเพิ่นถามดอก บันได ไม่มันอาจจะเป็นไม้วิก ไม้วิก
เจ้าอายุสิบห้าปีมาอยู่พี่ได้ถึงฮอดห้าปี
อยู่ อยู่
อืมแบบว่า มาแต่สาเหตุที่เอาผัวแต่ยังน้อยนะ ให้ผัวเบิ่งผัวแยง พ่อแม่เสียเบิดแล้ว
พ่อแม่เสียแล้วเจ้าเอาผัวเลยบ่
เอาผัวเลย
เพื่อ
และ เพิ่นไปแต่งมานะค่าสินสอดค่าดองนะเท่าไรเพิ่นไปแต่งมาเฮือนเพิ่นน่ะ
บ่บ่ได้ละ ล้านหนึ่ง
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 ล้านกีบเฮานี่
อืม
ล้านกีบ
แล้วงัวควายคำมีบ่
คำบ่มี
งัวเด้
งัว
แต่ละมื้อ
บ่ได้กินหยังเลยอยู่ซื่อแบบนี้แล้ว กินแต่น้ำนี่แล้ว
กินแต่น้ำ
อยาก อยากข้าวแล้วไปกินน้ำอีก
อยากเข้าแล้วไปกินน้ำ
อยาก <laughs> อยากข้าวบ่มีของกินแล้วหาแล้ว บ่มีผัวเลยบ่ได้ไปหายา
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอาเอาแขนมาแลกกันดู น้อยใหญ่ส่ำใด
โอ้ยบ่หมด เนาะ
เพิ่นบ่ได้กินข้าวกินน้ำ
เดี๋ยว
จ้อยขะลำกำแล้วก็
ลูกก็กินนมอีก
ลูกบัดกินนม คันเทียบใส่แขนเมียข้อยอยู่บ้านนี่แขนเลาใหญ่กว่าข้อย หลาย
อืม
คนบ่มีอาหารเนาะ
ขาดสารอาหารแล้วบ่บดให้เจ้าพังให้เจ้าคิดว่า
อันนี้
เราอยากกินเขาเราก็ไปกินน้ำแทน บ่มีหยังกิน
บ่มีหยังกิน
หั้นเด้
อยาก อยากข้าวหั้น บ่มีของกินแล้ว
ไปกินน้ำ
หาแล้วไปกินน้ำต้มหันนอน
หั้นเด้
ข้อยอยากนอน
ลูกสามคนนี่นี่เจ้าเลี้ยงเองเลยบ่น้องล่ะ
ข้อยเลี้ยงเอง ลูก
ป๊าดเงิดรู้จักวิธีเลี้ยงเนาะน้อยหนึ่งก็ได้
ถือว่าถือว่าเก่งอยู่น้องเพิ่นยอมรับว่าน้องเก่งเด้อน้อง
แล้ว
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าได้
ไม่
น้องหล่าคือบ่ไปอยู่นำแม่ย่าบ่แล้วก็ได้
บ่แล้วข้อยบ่อยากอยู่
แม่นอีหลีบ่คนข้างบ้านว่าบ่ถือกันกับอ้ายผัวบ่
แม่น
เป็นจั่งใดน้องล่ะ แบบ
บ้านตัวนะ
เฮามันทุกข์เนาะ
ให้มันถูก
เออแล้วก็เลยอันนี้แน่เนาะก็เลยออกออกมาอยู่ต่างหากอยู่ของเราเองว่าซั่นซะ
เลยแยก แม่น
โอ
เพื่อน้เฮาเองก็ได้
แม่ <laughs> จำเป็นได้บ่บอสเอ้ยเรือนแบบใดส่ำใดก็ต้องอยู่ได้เรามันทุกข์ไปอยู่กับหมู่แหละย้านหมู่เว้าหมู่ติแหละเราออกมาอยู่เองอะไคแน่
แม่น รถหนาว ฮะ
เฮือนนี่
รถว่ะ รถรถ
เว้าภาษาบ้านเจ้านี่ข้อยฟังนำบ่เข้าใจเลยเดี๋ยวนี้เจ้าจะเว้าไหม
เจ้าบ่ฮู้บ่
รถมาแล้วข้างนอก
บ่
เนี่ย
อย่าเว้าไหมนาง
ฮะ
ห้ามบุกแบบนั้นอีนางน่ะเสียงเว้าภาษาบ้านตัวเองแล้วหมู่บ่เข้าใจ
<laughs>
ก็คือสรุปได้ว่าเฮือนหลังนี้น่ะเป็นเฮือนปู่ย่าแต่เก่าแต่แก่
เดินดึกดำบรรพ์
แม่น
และดินดอนดอนหญ้าเนี่ยข้อยถามคนข้างบ้านก็มีอยู่พูดของไทเจ้าแต่ว่าเจ้าบ่ฮู้ แม่นบ่
ข้อยบ่ฮู้
เจ้าเป็นไผเขา
แม่น
อื
อ่า
ม
ต้องถามผัวแล้ว
ทำผัว
เจ้ามาอยู่นำผัวผัว พาอยู่พากินเนาะ
แม่น
พ่อแม่ก็ตายเบิดแล้ว
ตายหมดแล้ว
อย่างนี้ต้องเข้าไปสัมภาษณ์พี่น้องเราอยู่บ้านใหญ่พร้อมมื้อหน้า
อืม
พี่น้องเราก็คอเข้าคือกัน
แม่น พี่น้อง เดี๋ยวต้องถามข้อมูลจากน้องแล้วจั่งเข้าไปหาพี่น้องเลา
ก่อนอื่นครับอยากให้เอฟซีช่วยเราก่อน
แม่นหยังมัดในแขนลูกน่ะ
ไม่ใช่
นั่นแหล้วคือคือเส้นผมแม่นบ่
ของเทแหละอันนี้ได้ของเท
ของ
แม่นหยังเป็นของแท้
ของแท้
อันนี้ฮะ
แม่นหยังล่ะเป็นของแท้น้อง
หอยเพียงก้อยบ่
ควาย
ฮะ
ผม
บ่ แล้วว่าแบบของดีแต่กี้มีเด้ผู้เฒ่าเพิ่นเอามาผูกแขนเนาะ
พี่
ให้
แบบ
น้องก้อย
เปิดเล็กเล็กน้อยนี่
กันผีกันช้างแม่น ผมผีกันก้อยนะเพิ่นเอิ้นน่ะ
มีบ่
อันนี้น่ะเป็นผมผู้ใหญ่เพิ่นบ่ ผู้เฒ่าผู้แก่
ผมผู้เฒ่าผู้แก่
แม่น
เออ แล้วว่ามีของโบราณแบบนั้นซื้อ เส้นละล้านบาทเด้เขาซื้อ โอเคเด้ อืม เป็นตาอีตนเนาะพ่อแพทย์
แม่น
ลูกนี่ แพงบ่เจ้าก็ได้
เพลง
บ่ดื้อบ่ดื้อล่ะ
เตะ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 
อย่าดื้อได้อีนางนะ
เออบ่ซนเด้อล่ะ
นี่นะเอาผมไปตะกูหน่อยตะกูหน่อยนะ
อืม
ตะกูหน่อย โอ้เลียเจ้าเลยตะกูหน่อย
แต่ละมื้อนี่มีแต่ผัวผู้เดียวไปหาเงินเนาะ
แม่น
หาเงินเป็นลูกน้องเวียดนะ
แม่น
เออ
ผัวอยากตายกันแล้ว
ฮะ
ฮะ
มันอยากตายแล้วหาเงิน หาเงิน
ผัวแล้วน่ะเมื่อยจนสิตายแล้วความหมาย
แม่น มันจะตายเลย
ความหมาย
หาเงินเลี้ยงลูก
แม่น
ต้องได้แปลได้พี่น้องเอ้ย
เพราะว่าเราเป็นคนลาวเทิงเนาะ
อ่า
แม่นก็สิบ่ อันนั้นปานใดเนาะบ่ชัดเจนปานใดสำเนียงการเว้าการจาก็ได้พี่น้องต้อง
แม่
ได้แปลได้นี่เอา
พอดีซ้ำกันละเด้กับลูกสามปีนะเดี๋ยวนี้นะ
อย่าตีงพ่อแพทย์ตีงอยู่หั่น
พอจ้อยเพิ่นไปใช้นี่เพิ่นเครียดเฮาบ่
เดี๋ยวเราตัดคลิป
อืม อึ้มเลยเนาะ
จะเอาผมก็ลวง
บ่จ้อยเป็นหยัง
ฮะ
เออ
ลืมอะไร
ถามต่อเลยบ่บอสเอ้ย
สร้างเป็น
วิถีชีวิตของเราอยู่แบบแต่ละมื้ออะนะถามต่อไป
อยู่ค่อยอึ้งเดี๋ยวเห็นเฮือนชานานแป้นอยู่ก็ได้
ฝนตกแรงๆบ่รั่วบ่หรือว่าจั่งใดถามดูบ่บอส
หัว เปียกหมด เลย
อืม
ยามหนาวถ้าเจ้าอยู่แบบใดนี่บ่มีผ้าห่มผ้าฮองนี่
น้ำหนาว
แม่น
เติม มันก็เสือ
ฮะ
เติมเสือเติมนี่
ตุ้มเชื่อ
เติมเสือนี่แหละ
โอ้
ข้าวก็สิเบิดแล้วหะเนาะ
มีสมดแล้ว
เออหัวเนาะนี่ก็ได้ขนาดฝนตกน้อยเดียว
อ๋อ
เพื่อนเซล่มแฮงอีหลี ในย่านเวลาลมมาแล้วมันกุยลงนะคอยดินล่มแบบนี้ เป็นไร เพื่อนลงหนาหยอกกันในทีมงานก็ได้อุ้ยเนาะ
ไปบ่ได้สิหยอกกันเนาะ ว่าไปทั่วทีมเนาะ
เอ้ย หนักใจ ไม่มาเห็นแบบนี้
ใครเนี่ยแต่เราเลี้ยงลูกเป็นลูกเราอุ้ยลุยอยู่ขี้ไล่ก็โตเบิดทุกคน
อันนี้อันนี้หาก็ได้สองเดือนนี่เนาะ
แม่น
ตัวน้อยๆแฮงนี่ ก็ถือว่าเคียงได้นี่สองเดือนเนาะ
อืม ก็ถือว่าเจ้านี่เก่งได้น้องละ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าจน
มาพี่นางน้อยนะ
อยู่ข้างในก่อน แต่จุลังก็มีคำก่อน
เราอยู่แต่เราแล้วบัดให้เราย่างผ่านกล้อง
ดูว่า
มาพี่นาง
เดี๋ยวมันไปถูกว่ะ
มานั่งนี่ คอยสิจ้างนะมานั่งนี่
เยอะ ว่าว่ากันว่า ไหนอีกไหมจ้า ไหนอยู่ว่า ว่า
มาเร็ว
อืม
ว่า ง่ายเกาอดไงติ ไปเยอะ
มาพี่
อดง่ายเกาเลยอดง่ายติเอาไปที่เปีย
เอ้ยนั่งอัตเตอร์แม่กับลูกก็ได้เบิ่งเอาบ่านะ
บ่บอสเอาไม้ไม้ข่อยติดเราเนี่ย
ไง ยังไม่ยังไม่
ลูกเราสิล่ะ
อ่ะ
ติดติดที่นี่ที่เสือแล้วของเจ้าน่ะ
ขออนุญาตได้น้องละ
ขออนุญาตติดแล้วนะ
แม่
บ่พอเทศเช่นเอิ้นน้องมานั่งตันกล้องบ่ลิ เราอยู่แต่เราแล้วพัด
มันจะเก็บไว้ให้เรา
อืมอึ้งขนาดเลย เอาเป็นเฉยเนาะ พ่อแพทย์อึ้งวะ
มันอยู่บ้านนอน
มานั่งตักคอยพี่ คอยสิให้สาวพันมา
เออไว้ทีนี้
อืมพี่น้อง
ขอได้ แล้วไปก่อนแล้วจะเอาอะไรกี่
คอยสิเอาเมื่อเป็นลูกคอยเลยนี่เป็นหมู่ลูกคอยเลยไป
ไก่เอ้าไก่ขึ้นนกเขาแท้บ่น้อง
มันบอกไป
บ่ไปวะ
แพทย์ นี่นะ
มี
ทั้งหมดมีคนอยากได้มัดแขนนี่ที่ให้ปะ
นกเขา
ไก่นกเขา
มัดแขนเอาไปเลี้ยง
จ้ะ
ลูกเจ้านี่
โมแล้ว
บ่ให้เนาะ
บ่หาย
ทุกข์ก็อยู่นำเฮาเนาะ
มันใหญ่ ทุกอย่างยาอยู่เฮามัน
เออ
ถูกอยู่น้ำเฮา หังก็อยู่น้ำเฮา
ทุกอย่างยา
ถูก
มันใหญ่เลย
เออ
เขาก็หากินเป็นระบาดมันใหญ่เนาะ
อืม มันใหญ่แล้วหากินเองเลย
มีอหลีเรื่องจริงเนาะนี่
เรื่องจริงผ่านจอ
ชีวิตคนน้อยเอาผัวแล้วพัดมีลูกสาม
เนี่ยอีกอะไรมากเลยเอา เอาอีกอีก
อ่าแต่
เอา
ค่ำว่าผัวจะมา
คำ
มืดบ่เนาะ
มือ
หรือว่าสี่ห้าโมงนี่แต่อ้ายสิท้า
แล้วเราไปแบบได้ผัวเจ้าบ่มีรถมีราง
ไปนำพวานหาแล้วพวานเวียงไซ
เพราะว่าพาไปเฮ็ดงาน
แมน
ไปนำพ่อบ้าน
แมน
โอ้
จุดวัดโอ้ย
นี่แหละพี่น้องเลยเนาะ ถือว่าสุดๆและเขตนี้ก็
แล้วก็จ้างโดนได้
พอสมควร ว่าชั้นช้า พอสมควรอีหลี
เอาอะไรอีกอะไรยังเอาจ้ะ
อึ้งเลยเนาะพ่อลูกเพชร
หลายก็
อึ้งเลยข้อยถามต่อจักสิถามแนวใด
โอ้ย
อ่า
อึ้งเลยชีวิต
มาเห็นตัวจริงเสียงจริงแล้วแต่เก้าก็เคยเห็นแต่ในคลิป
เอาบาดนี้
ว่าจ้อย Channel เอาลง เนาะ
นี่ล่ะ
พ่อลูกแพทย์
โดย <sighs> กินแต่กับเกลือข้าว หนักหน่วง
โอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวบาลิสิขอตัวกันเด้อพี่น้องเนาะ
ร้านค้าก็ไกลเดะที่ข้อยไปซื้อเมื่อกี้นี้ก็เนาะไปซื้ออยู่ไสน้องล่ะ
ฝากกดไลค์กดติดตามก่อน
อนาคต
บาลิสิขอตัวก่อน
สิมีโอกาสสิได้เฮือนได้ชานน้ำหมู่แล้วเนาะน้องลา